ขายในประเทศ ขอให้มีการบรรจุ ให้มันการเขียนเอาไว้ ที่บรรจุภัณฑ์ได้ไหม ขอแค่นี้ขอได้ไหม
เดี๋ยวดิ ทำหน้าตาหล่อๆหน่อยดิเสือ
ความเห็นผมนะถ้าเกิดว่าไม่ทำอะไรเลยนะปล่อยให้ข้าวล็อตนี้ออกไปนะ
เออทำหน้าตาหล่อๆหน่อย เดี๋ยวเราได้
แล้วจะขายในประเทศก็ได้จะขายต่างประเทศก็ได้
แม่ๆจะได้ซื้อหนมมาให้เร็ว
ชิบหายหมด
นะเดี๋ยวทำตากลมๆดิ
ความเชื่อมั่นต่อข้าวไทยชิบหายหมด
<laughs> ทำได้ไหมเนี่ยตากลมๆอ่ะ
นี่เรียนตรงๆท่านรัฐมนตรี
เสือ รู้เรื่องไหมเนี่ย
แล้วความเชื่อมั่นเนี่ยกว่าจะสร้างได้ เสียเวลาเสียต้นทุนมหาศาลยิ่งกว่าเงินที่จะได้จากข้าวล็อตนี้อีก
นี่ ไม่เอาใช่นะ
ใช่ภาพลักษณ์แบรนด์นะแล้วยิ่งถ้าคนในประเทศไม่เชื่อถือกันเองนะยิ่งบอกว่าจะส่งออก
นี่แหละ
เดี๋ยว
เนี่ยค่ะแล้วต่างชาติเขาจะมองว่ายังไง
เดี๋ยว
นะ
คนในประเทศ
นี่มองกล้องเลยมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยเดี๋ยวมองกล้องหน่อยเดี๋ยว
วุ่นวายแหละทีเนี้ย อ้าวไอ้ข้าวล็อตนี้มันไปไหน
ค่ะ
มองกล้องหน่อย
มันจะอยู่ในถุงยี่ห้อนี้ไหมหรือ
มองหน่อย
มาปนในตลาดไหม
มันจะขายแบบนี้ ที่เป็นกระสอบแล้วค่อยตักกินกิโลอ่ะ
ค่ะ
มันจะมาตรงไหนเกิด
ได้เรื่องเลย
ความโกลาหลในทั้งประเทศครับทีเนี้ย
นี่นะ
ทำไมไม่ระบุตรงนั้นถ้าท่านมั่นใจท่านก็